คือโลกข้างหน้าเนี่ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก แต่ว่าก็มีโอกาสมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องคิดว่าเราจะเตรียมตัว เด็กเรา เตรียมตัวปรับหลักสูตรเปลี่ยนแปลงหลักสูตรวิธีคิดของเรา อย่างไง นะครับเพราะฉะนั้นผมอ่านยิ่งอ่านผมยิ่งเครียด ว่าบ้านเราจะเปลี่ยนยังไงเนี่ย นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆนะ วันนี้ อีกไม่เกิน5 ปีเนี่ย รถแบบไม่มีคนขับจะออกมาวิ่งบนถนนแล้ว รถแบบนี้เนี่ย เขาต้องใช้คอมพิวเตอร์ควบคุม ทั้งขับเคลื่อนทั้งคุมทิศ คุมเรื่องของทิศของไม่ให้ชนกันอะไรต่ออะไรสารพัดอย่างใช้คอมพิวเตอร์ไมโครโปรเซสเซอร์เนี่ยประมาณ200ตัวอย่างน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นในรถคันหนึ่งเนี่ย ถ้าไมโครคอมพิวเตอร์เหล่านี้ต่อกันแบบ คู่ขนานหรือ parallel เนี่ยเขาเรียกต่อแบบ parallel ไม่ต่อแบบซีรีส์เนี่ยนะ มันจะกลายเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในรถหนึ่งคันกลายเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์หนึ่งตัว แล้วมันสามารถทำ ขุดคริปโตได้ด้วยนะถ้าใส่ซอฟต์แวร์เข้าไป
นั่นแน่ <laughs>
ขุดคริปโตได้แล้วมันมี 5G มันใช้ 5G เนี่ย connect กันระหว่างรถได้ เพราะฉะนั้น
อืม
5G ต่อ 5G connect กันเนี่ยถ้าแปลว่านี่รถวิ่งแสนคันในถนนแสดงว่ามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์100,000 ตัววิ่งอยู่บนถนน
อืม
แล้วอีลอน มัสก์คิดแม้กระทั่งว่าเอ้ยรถเหล่านี้ ต้องกำไรไม่ซื้อไปแล้วไม่ขาดทุน
อืม
เวลาเราจอดอยู่ที่ทำงานก็ดีเราจอดอยู่บ้านก็ดีเอาไปเข้า fleet รับเป็นแท็กซี่
อืม
เหมือน Uber เลย เพราะมันไม่ต้องใช้คนขับ
อืม
นะถ้าเราเข้า fleet ปุ๊บมันเรียกมันไปเลยมันไปรับคนบ้านโน้นบ้านนี้ไปส่งตรงโน้นตรงนี้ได้ นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวเทคโนโลยีน่ากลัวแต่ก็เป็นโอกาสถ้าเรารู้เท่าทันมันเราใช้ของเป็นอ่ะเหมือนเราซื้อของซื้อสเตอริโอมา แต่ไม่รู้วิธีการปรับใช้ได้น้อยไปมันก็ขาดทุนซื้อของแพงมาแต่ใช้งานน้อย วันนี้เราถ้าเราเป็นเนี่ยเราเตรียมตัวระบบการศึกษาระบบอะไรให้ดีเนี่ยเราใช้ประโยชน์มาได้เยอะเลยนะ มันแถมมาในนั้น เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจนะ ต้องเตรียมร้อยไว้เลยเนี่ย วันนี้ ควอนตัมคอมพิวเตอร์ แข่งกันใหญ่เลยนะ แข่งจีน อเมริกาก็มี IBM Google Honeywell Intel เข้ามาแข่งกันหมด ฝรั่งเศสก็จะเข้ามาร่วมแข่งด้วยญี่ปุ่นแอบเงียบๆอยู่ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย มันจะเกิด ไอการคำนวณการทำนายล่วงหน้าอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะครับแม้กระทั่งวันนี้เนี่ย Google เนี่ย ขนาดควอนตัมยังไม่เสร็จ เขาเอาซูเปอร์คอมพิวเตอร์กับ AI ไปอ่าน ไปวาดไป AI ไปวาดโครงสร้างของโปรตีนในร่างกายเราได้มา
อืม
350,000 ตัวแล้ว เขาจะตั้ง database ตัวนี้ให้ใช้ฟรี
อืม
นั่นก็คือ กำลังจะเกิด การทดลองยา ได้อย่างง่ายดาย นะครับและรวดเร็วเมื่อก่อนเนี่ยยากว่าจะสำเร็จแต่ละอันเนี่ยต้องใช้เวลาเป็น 5-6 ปี วันนี้ไม่กี่เดือนก็สามารถทดลองยาได้อันนี้ประเทศไทยควรยังไงเรามีสมุนไพรใช่ไหมอย่างฟ้าทะลายโจรที่เราพูดถึง แอนโดร กาฟูไลเนี่ย มันก็เอาไปทดลองไปทดสอบตรงนี้แล้วเรามีระบบที่ดีขึ้นเราก็จะหากินกับการทำยาบนสมุนไพรที่มีการทดสอบอย่างดีบน Database ของ AlphaFold ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทใน Google เนี่ยในเครือ Google เขามองตรงนี้เพื่ออะไรอีกหน่อยเขาก็เหมือนกับทำ Google แต่เป็น Google ทางด้าน biology ทางด้านโปรตีนของร่างกายมนุษย์นะ แล้ว ไอ้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องมองว่ามันเป็นโอกาสใช้นี่ว่าเราจะทำยังไงดีนะครับแล้วแม้กระทั่ง แล้วก็เรื่องการเรียนกันนะต่อไปเนี่ยมันจะไป synthetic biology หลังจากที่มันมี mRNA ที่ออกวัคซีนตัวนี้มาเนี่ย synthetic ไอ้ biology นี่มันตื่นตัวอยู่แล้วแต่มันตื่นตัวหนักเข้ามาเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นต่อไปในการสร้างยาใหม่ๆก็จะสร้างได้ง่ายขึ้น การอย่างเรื่องยีสต์เนี่ยมันก็ใช้ bioengineering ทำยีสต์หมดละ ไม่ต้องใช้ไอ้
อืม
engineer จริงๆ เพราะตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าช่องทางในการเรียนรู้เพิ่มเติมแทนที่เรียน biology ก็เรียน synthetic biology มากขึ้น เรียนทางด้านเคมีผสมเข้าไปมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาส โอกาสของเรานี่คือโอกาสของเรานะถ้าเรารู้ว่าโลกมันกำลังจะไปไหนเนี่ยเป็นโอกาสอย่างดีเลย
อืม
อีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้พูดถึงประเทศเลยนะแล้วก็พูดถึงเรื่องการเงิน ที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า Central Bank Digital Currency หรือ CBDC จีนเอาจริงแล้วนะ ดิจิตอลหยวนจะเกิดแล้วนะ อเมริกาตกใจแล้วนะ อเมริกาเริ่มแล้วนะแต่ว่าอเมริกายังขอเอา physical money เนี่ยกับ เงินดิจิตอลเนี่ยคู่กัน แล้วก็ไทยเราก็เตรียมศึกษาไว้แต่ยังไม่ได้ launch เพราะถ้า launch ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้อะไรไหม มันจะทำให้เกิดบัญชีทั้งหลายเนี่ยมันไปอยู่ที่ รัฐบาลกลางอยู่ที่แบงก์ชาติหมด นะครับนั้นก็แบงก์เล็กก็จะอยู่ยาก แบงก์เล็กก็อยู่ยาก แล้วฟินเทคเนี่ยมันจะเป็น new normal นะ financial technology เนี่ยมันจะเป็น new normal เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะทำมาหากินตรงนี้เนี่ยก็ควรจะคิดเรื่องของการจะใช้ AI ใช้โปรแกรมทางด้านการเงินเนี่ยกับ AI เนี่ย มาร่วมมาหากินด้วย เพราะว่าต่อไปการจ่ายเงินเนี่ยมันจะจ่ายผ่าน ผ่านระบบดิจิทัลหมดแล้ว นะครับมันไม่ physical money มันจะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นคุณก็ต้องคิดว่าแล้วคุณจะหากินยังไงกับ
อืม
Data ตัวนี้นะครับอันนี้ก็เลย
อืม
ฝากแนะนำเพราะจริงแล้วมันมีหลายอย่างแม้กระทั่งนี่ มอเตอร์ไซค์บินก็จะเกิดแล้วนะฮะ
อืม
มอเตอร์ไซค์วิ่งไปนิดนึง บินได้ บินขึ้นตรงขึ้นลงตรงดิ่งเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยนะ
โอ้โฮ
โอ
ความเร็วเท่ากับเฮ้ลิคอปเตอร์เลยนะราคาประมาณ
อืม
380,000 เหรียญก็ประมาณ 11-12 ล้าน
โห รอมันสักเหลือสัก300,000 บาทก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวผมค่อยไปซื้อ
แล้วรถยนต์ก็จะบินได้นะต่อไปรถยนต์บินได้ก็มีคือเขา
อืมครับ
อืม
แยกประเภท เนี่ยมันวันนี้คนมันเทคโนโลยีระหว่างที่ พวกเรากำลังล็อกดาวน์ กำลังนั่งรอวัคซีน นะครับนั่งรู้ว่าจะไอ้ถ้าป่วยไปโรงพยาบาลไหนดีวะ มีคนที่เป็นนักวิจัยทั่วโลกเขานั่งทำงานเขาอยู่บ้านเขาถือโอกาสวิจัยทำโน่นทำนี่แล้วมันกำลังจะมีของใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ
อืม
อืม
นี่วันนี้ครบ72ขอเล่านิดหนึ่ง
เอาเลยครับ
ไอน์สไตน์เขียนจดหมายไว้ ไปถึงออสเตรเลียเมื่อปี 1949 เดือนตุลาคม 3 เดือนจากนี้ไปเนี่ย ก็เขาบอกว่า เอ้เขาเป็นนักฟิสิกส์เนี่ยไอน์สไตน์เป็นนักฟิสิกส์เขาบอกว่า biology กับฟิสิกส์นี่มันต้องเกี่ยวกันแน่เลยอีกหน่อย
อืม
นี่เขาพูดมาไป72 ปีแล้วเขาบอกเขาดูพฤติกรรมของสัตว์บางอย่างเนี่ย มันเกี่ยวกับฟิสิกส์แน่นอน ปรากฏว่าตอนนี้เขาค้นพบว่า ตาของนกอ่ะ มันมี chemical ในตาของมันเนี่ย สามารถที่จะมีสื่อสัญญาณลิงก์ได้กับ สนามแม่เหล็กโลก
อืม
เพราะฉะนั้นเราเห็นนกมันบินไป บินย้ายถิ่นฐานมันเวลาหน้าหนาวหน้าร้อนเลยมันย้ายถิ่นฐานเป็นหมื่นๆตัวเนี่ยมันไม่หลงทางเลย เพราะว่ามันสื่อกันคู่กับสนามแม่เหล็กโลก นี่คือฟิสิกส์กับ ชีวะที่ลิงก์กันที่ไอน์สไตน์พูดนะครับเล่าให้ฟังเฉยๆ
อืม โอ้น่าสนใจมากเลยครับน่าสนใจมาก
โอเคครับ ต่อไป ครับมีเรื่องอีกเยอะครับที่เทคโนโลยีใหม่ๆที่ผมอยากจะเล่าครับ
โอ้
ครับ โอเคครับก็ขอบคุณคำถามคุณณัฐดนัยนะฮะ
โอเคนะครับคุณณัฐดนัยโอเคนะครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
<laughs> ได้ไปเต็มเลยนะครับอ่ะครับผม
ได้คำตอบยาวเลยนะครับ